สวัสดีครับวันนี้วันที่ 11 พฤศจิกายน 2566 นะครับ วันนี้เราจะมารีวิวตัว โลโก้นะครับเป็นสัญลักษณ์ของตัว Land Rover นะครับ เพราะตัว ซีรีส์ 3 เนี่ย ของ Boom Racing เนี่ยก็มี ออกมาแล้วนะครับแต่ว่า อันนี้เขาออกออปชั่นเสริมมาคือจะเป็นตัวแผ่นโลโก้สเตนเลสนะครับ ก็มีอยู่2ตำแหน่งนะครับก็คือ1ก็คือแปะข้างหน้านี่นะครับก็จะเขียนว่า Land Rover นะครับตัวนี้ของเก่าที่มากับรถอยู่เนี่ยมันก็จะเป็นปั๊มนูนแล้วก็เขียนว่า Land Rover แต่ว่าเป็นพลาสติกนะครับ แล้วเขาก็ออกตัวออปชันมานะครับอีกอันนึงเนี่ย ที่จะวางก็คือวางในตำแหน่งนี้นะครับ2อันนะครับ2อันก็จะเป็นตัววงรีนะครับ วงรีอันหนึ่งนะครับแล้วก็ตัว ข้างล่างอีกอันหนึ่งนะครับแปะ ต้องยึดติดด้วยตัว น็อตนะครับมีน็อตมาให้นะครับจิ๋วๆเลยนะครับ ก็เป็นชุดแต่งนะครับสำหรับท่านที่มีตัวนี้อยู่แล้วเนี่ย ทำสีเสร็จเรียบร้อยเนี่ยก็แต่งให้สมบูรณ์ก็ใส่ตัวโลโก้นี้นะครับ เพื่อ ความสวยงามนะครับ โลโก้เป็นสเตนเลสนะครับสำหรับตัวนี้เนี่ยก็จะมีออปชั่นต่างๆอย่างอื่นนะอย่างเช่น ตัวกระจกมองข้างเนี่ย ก็มีมาให้นะครับตรงนี้ มีมาให้นี่ผมก็ใส่กาวไปแล้วเพราะว่าเมื่อกี้คือวิ่งวิ่งไปบางทีก็หลุดนะครับก็เลยติดกาวเลยนะครับตรงนี้ระหว่างยางกับยางนะครับ แต่ถ้าว่าใครหลุดนะครับก็ มีสำรองนะครับเป็นยางนะครับ เบียดได้นะครับไม่เป็นไร แล้วก็พวก บานพับต่างๆนะครับบานพับต่างๆก็จะมีทั้ง3แบบเลยนะครับก็คือมีบานพับอันนี้ผมเปลี่ยนไปละบานพับในส่วนที่ฝากระโปรงหน้านะครับ บานพับของประตูด้านข้างนะครับแล้วก็บานพับด้านหลังนะครับเพราะว่าของเดิมที่เขาให้มาเนี่ยมันเป็นพลาสติกนะครับ อันนี้บูมก็ทำออกมาเป็นโลหะนะครับ พร้อมกับน็อตยึดทุกจุดเลยนะครับ ก็ มีความเหมือนแล้วก็มีความแข็งแรงแน่นอนนะครับ เราใช้น็อตยึดนะครับ นี่ สำหรับตัว 88 นะครับ อันนี้มัน 10988 นี่ก็จะสั้นกว่านี้นะครับ สั่งมาแล้วครับ น่าจะประมาณเดือนหน้าน่าจะได้แล้วนะครับ ก็ถ้าเกิดว่าใคร อยากจะเข้ามาชมก็น่าจะมาต้นเดือนก็เข้ามาดูได้นะครับ ผมก็สั่งแล้วก็สั่งให้เขาทำเพจเขาชื่อว่า RC Scale Thailand ด้วยนะครับ เพราะว่าจะเอามาตั้งแล้วก็มาประกอบแบบนี้นะครับ แล้วก็เอามาตั้งโชว์นะครับ แล้วก็เอามาลองวิ่งได้ด้วยนะครับ วิ่งด้วยแล้วก็จะใส่ชุดไฟแล้วก็ลองมาใช้เวลาทดสอบสนามที่เวลาทำก่อนที่จะแข่งนะครับ แล้วก็จะใช้รถพวกนี้แหละครับวิ่งนะครับ เพราะว่ามันก็ได้รู้มันไปได้ จริงหรือไม่นะหลังจากที่เราทำสนามแล้วนะครับ ก็ รอชมได้นะครับ ก็ขอบคุณนะครับที่มาติดตาม 5 ช่องทางของเรานะครับของเราก็จะมี Facebook YouTube Instagram เว็บไซต์แล้วก็ Shopee นะครับ ทั้ง 5 ช่องทางก็ใช้ชื่อเดียวกันหมดชื่อว่า RC Scale Thailand นะครับ แล้วก็ Line ID นะครับ HD Alien นะครับสมมุติถ้าเกิดว่าเข้าไปดูสินค้าในเว็บเนี่ยแล้วก็อยากจะถามตัวไหนหรือว่ามีหรือไม่เนี่ยก็ให้ผมส่งรูปไปก่อนทาง LINE หรือว่าทางข้อความในเพจก็ได้นะครับ แล้วก็ค่อยดำเนินการต่อนะครับ แล้วก็เบอร์โทรศัพท์นะครับ 0814911989 ครับผมเอครับ สวัสดีครับ